สวัสดีค่ะพบกับคุณป้านักลงทุนนะคะวันนี้ป้าจะมาโชว์พอร์ตนะคะหลังจากที่ ป้าลงทุนใน ZIPMEX นะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ 3 เดือนก็คือป้าซื้อ ZMT ครั้งแรกนะคะ วันที่ 19 มกราคมเนาะใครที่เคยดูพอร์ตของป้ามา ก็คงจะทราบดีนะคะใครไม่เคยดูก็ ค้นใช้คำว่าโชว์พอร์ตนะคะใน ช่องคุณป้าอยู่ช่องคุณป้านักลงทุนนะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มต้นมันเป็นยังไงนะคะ ก็ให้เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับตอนนี้เราเดินทางมาถึง ระยะเวลา 3 เดือนแล้วนะคะ 3 เดือนแล้วเราก็มาดูกันว่า พอร์ตของป้าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนั้นป้าลงทุนด้วยเงินทั้งหมดนะคะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทแล้วมีการเติมเข้าไปอีก 5,000 แล้วก็ถอน 5,000 นั้นออกไปนะคะ ถอน 5,000 นั้นออกไปแล้วก็ภายในเวลาไม่กี่วันนะคะ เพราะฉะนั้นหากจะกล่าวไปแล้วก็คือสรุปว่าป้าเนี่ย ลงทุนจริงๆอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทนะคะ ทีนี้ พอหลังจากที่ถอน 5,000 บาทที่เป็น เงินทุน เข้ารอบ2แล้วก็เอาออกไปแล้วเนี่ยนะคะต่อมาเนี่ยก็ได้มีการ ถอนออกไปอีก800 กว่าบาทนะคะ800 กว่าบาทนะคะ นั่นหมายความว่าป้าได้ ถอนทุนออกไปแล้วจาก 2,000 เนาะถอนออกไป 800 ก็เหลือทุนอยู่ ในพอร์ตในตอนนี้นะคะ คือ 2,000 ลบ 800 ก็คือ เท่าไหร่คะเหลืออยู่ เท่าไหร่ 2,000 ลบ 800 ก็เหลืออยู่ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาท ทีนี้ ก่อนจะมาถึงวันนี้นะคะ ก็คือป้าเนี่ยซิปล็อกรีล็อกไว้หมดนะคะZMT ทั้งหมดนะคะ ก็คือไม่ได้ปล่อยออกข้างนอกเลยก็จะมีเงิน อยู่ใน wallet ที่เป็นเงินที่ไม่ใช่ซิปล็อกนี่อยู่ประมาณ300กว่าบาทนะคะ300กว่าบาท ทีนี้วันนี้เนี่ย ได้ถูก เหรียญที่ป้าล็อกไว้นะคะก็ได้ถูกปลดออกมาในรอบแรกนะคะ คือ ล็อกวันที่19มกรา19หรือ20มกรานี่แหละค่ะ20มกราก็มาปล่อยออกในวันที่19เมษายนนะคะ ก็เป็นยอดเงินด้านบนนะคะที่เป็น 20,097 บาทเนี่ย ให้ลบออก300นะคะให้ลบออก300ก็จะเป็นเงิน 17,000 บาท อันนี้ก็คือเป็น เหรียญนะคะ ZMT ที่ถูกปล่อยออกมานะ ก็จะเป็นดังที่เห็น คือป้าเนี่ยไม่ได้ซื้อเพิ่มอีกเลยนะคะ ซื้อครั้งแรก 200 ZMT นะคะ แล้วก็ดูเอาว่าผลกำไรมันเป็นยังไงนะคะ 200 ZMT ตอนนั้นรู้สึกว่าจะซื้อในวงเงิน 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท ตอนนี้ก็คือถูกปลดออกมานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันในซิปล็อกนะคะว่าตอนนี้เหรียญอยู่ในซิปล็อกมันเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ เสียงอาจจะเนิบนาบหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าไม่ค่อยสบายนะคะ คือท้องเสียแล้วก็เลยไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เห็นว่าเหรียญมันถูกปลดออกมา ป้าก็เลยรีบทำคลิปให้นะคะ ตอนนี้ ก่อนที่จะปล่อยออกมาจากซิปล็อกเนี่ย ป้ามีเหรียญในซิปล็อกทั้งหมด 225 เหรียญนะคะ ซึ่งเกิดจากการแบบ top up ไปเรื่อยๆอ่ะ คือทบต้นทบดอก ทบต้นทบดอกอย่างเงี้ยเนาะ คือพูดให้เข้าใจง่ายแต่จริงๆมันเป็นโบนัสนะคะ ก็คือพอได้โบนัสมาป้าก็ทบเข้าทบเข้าทบเข้าซิปล็อกลูกเดียวนะคะ ซิปล็อกลูกเดียวไม่ทำอย่างอื่นนะคะ ไปดูประวัตินะคะ ไปดูประวัติก็คือว่าเนี่ยค่ะ มีการปลดล็อกแล้วดูบรรทัดนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ดูบรรทัดนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ปลดล็อกออกมาแล้ว 123 ในวันที่ 19 เดือน 4 นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่ 23 เดือน 4 ก็จะปลดออกมาอีก 67 เหรียญนะคะ แล้วก็วันที่ 7 เดือน 5 อีก 1 เหรียญ วันที่เนี่ยค่ะ มันก็จะไล่เรียงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยคือกำหนดการปลดล็อกเหรียญนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ เราต้องมาดูว่าเราจะทำยังไงต่อไปกับเงินลงทุน 1,200 บาทนะคะ ที่ตอนนี้มันกลายมาเป็นอย่างนี้นะคะ ทั้งพอร์ตเลยตอนนี้นะคะ ลงทุนด้วยเงิน 1,200 บาท แล้วมันกลายเป็น 36,000 กว่าบาท ทีนี้เราจะทำยังไงกับมันดี อันนี้ป้ายังไม่ตอบนะคะ ก็รอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับคุณป้านักลงทุนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ